เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาบอกวิธีทำกิจกรรมนะครับกับกิจกรรมที่สามารถเอามาแลกเป็นหมวกสิงโตได้นะที่กลางพรนะครับเพื่อนๆ เออหลายคนคงคุยตัวนี้แล้วไม่รู้จะทำไงใช่ไหมครับมันจะให้เราหาไอเทมส่วนวิธีหาไงนั้นเดี๋ยวไปดูในคลิปครับนี่เห็นไหมฮะเราก็จะได้เป็นหัวสิงโตแบบนี้นะครับได้มาก็กดฝากสมุดไปเลยเพื่อนๆแล้วก็มีกิจกรรมหนึ่งครับเป็นกิจกรรมเสียตังค์นะที่พลาดไม่ได้เลยฮะนั่นก็คือวงล้อมหาสนุกนั่นเองนะครับ นี่เห็นไหมฮะสุ่มไปครับ ต่ำๆอ่ะเพื่อนๆเติมไปเลยครับ Pay to win หนึ่งพันหนึ่งร้อย แมวนะครับสามารถที่จะมาลุ้นเป็นสัตว์ขี่สิงโตนะครับหรือว่าเป็นการ์ดอาชีพก็ได้นะครับอืมมาลุ้นกันว่าซันจะใช้ไปประมาณกี่แมวนะ เออ แต่ซันเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนที่เล่นสายพิษมาน่าจะสุ่มแหละเพราะว่าวีคนี้เนี่ยถ้าเราสุ่มมันก็มีสิทธิ์ที่จะได้เซตสายพิษ ครบนะ
ถ้าอยากเติมเกมต้อง Pay to Win รวดเร็วปลอดภัย เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถูกใจสายเปย์แน่นอนฮะ
อ่ะขั้นแรกนะครับให้เพื่อนๆมาที่กลางพรก่อนนะครับแล้วคุยกับ คนใส่สูทตรงนี้นะฮะมันก็จะให้อั่งเปามานะเพื่อนๆพอคุยเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีกิจแจกอีกอันนึงนะครับนั่นก็คือกิจแจกตั๋วแดง สามร้อยสามสิบ ตั๋วนะไว้ให้เราไปหมุนกาชาเล่นๆกันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กาชาเดือนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วล่ะที่เราจะได้มีโอกาส สุ่มนะฮะ ชุดแฟร์แต่ซันได้แล้วนะหลักๆซันก็แค่อยากจะได้ประมาณว่าสามสิบล้านอะไรเงี้ยครับเป็นเงินเซนีเอาไว้ไปดึงการ์ดต่อไปนะฮะเนี่ยได้ชาร์ตมาก็เท่านั้นนะครับเพราะว่าได้ชุดแฟร์ไปแล้ว ต่อมาครับก็สามารถกดล็อกอินรายวันได้นะแล้วรับกิจกรรมแบบนี้นะครับอืมก็ดูนะครับว่ามีชุดอะไรให้แลกบ้าง คราวนี้ครับคุยกับหนุ่มทักซิโดอีกทีหนึ่งนะครับมันจะให้เราไปทำ quest บางอย่างนะครับนั่นก็คือการไป Poring Island นะครับเออให้เรา warp ไปที่ พอนเทล่าเซาก่อนนะครับมันจะได้ไปง่ายๆนะ พอมาถึงพอนเทล่าเซาปุ๊บคุยกับโปลิงตัวนี้ครับมันจะพาเราไปที่ Poring Island นะ อ่ะมันให้มาทำอะไรใช่ไหมครับอย่างแรกครับหวดตัวไหนไปก่อนก็ได้ครับตีๆไปครับเดี๋ยวมันก็จะ drop item มานะเพื่อนๆอ่ะพอตีจบแล้วนะครับเห็นไหมฮะ มันจะ drop ถุงมาอันนึงนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่าว่าถุงอันนั้นมันจะ ให้อะไรเรานะครับ ลองอ่านตามรายละเอียดได้นะ หลักๆก็จะเป็นพวกเอ่อ น้ำยานะฮะ อืม กดอั่งเปาเมื่อสักครู่หูยได้ตั้งสองล้านนะฮะเยอะมากเลย ได้เฟคอยด้วยแล้วก็รูนนะครับ ของดีอยู่ของดีอยู่ อืม ถือว่ามันแจกเยอะอยู่นะ ไอ้ตรุษจีนเนี่ย นึกว่ามันจะแจกนิดเดียวนะครับ ถือว่าใจปั้มอยู่นะ เห็นนะ ได้โนแลนด้วย ได้นู่นนี่นั่น กาชาเต็มไปหมดเลย
แต่หลังจากที่ตีแล้วมัน drop ถุงมาแล้วเนี่ย มันยังไม่จบนะครับ เราจะต้องตีมันต่อนะ เพื่อที่จะเอาดราโก้อวยพรนะครับ เออ ก็ไม่รู้ว่าไอเทมมันชื่ออะไรนะ แต่ว่ามันเขียนว่าดราโก้อวยพรนะครับ ลองแปลเป็นภาษาอังกฤษดูนะครับ แล้วก็มาตีเสือครับ บางตัวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้นะ เพราะว่าโอกาส drop เนี่ยมันมีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆ ฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะต้องใช้เวลาตีนิดนึงเนี่ย เอ็ดการ์ส่งความสุขเนี่ย ได้เป็นอันที่สองนะครับ แต่คราวนี้เนี่ย quest นี้มันจะให้เราหาสามชิ้นนะฮะ อีกชิ้นนึงเนี่ยให้เรา warp กลับไปที่พอนเทล่าก่อน นะครับ พอ warp กลับไปที่พอนเทล่าแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆลองสังเกตดูครับ มันจะมีตัวสิงโตอยู่นะเพื่อนๆ เป็นสิงโตจีนน่ะนะฮะ อ่ะ เราก็ตีเลยครับ มันชื่อว่าอสูรอะไรสักอย่างนะฮะ มันจะเป็นสิงโตจีนน่ะ อ่ะ ตีเข้าไปครับ อ่ะ ตีอันแรกเนี่ยมันจะได้เป็นกล่องมานะ แต่ ตีไปเรื่อยๆครับ มันก็มีโอกาส drop สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ ที่จะ drop เป็นไอ้ลูกแก้วมีปีกเนี่ย นะฮะ เดี๋ยวไปดูว่าไอเทมมันชื่ออะไรนะครับ มันชื่อ Year Beast ต้อนรับตรุษจีนนะ ก็เป็นอันว่าเราทำครบสามอันแล้วนะครับ พอครบสามอันแล้วทำไงต่อนะครับ ให้เรา ไปส่งตรงนี้ครับ ที่เพื่อนๆชอบติดกันเยอะนะฮะ เห็นตอนเช้าถามว่าเฮ้ยทำยังไงนะครับ กับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ก็ไปหาสามชิ้นนี้มาแล้วเอามาแลกเป็นหมวกสิงโตนั่นเองครับ ง่ายไหมเพื่อนๆไม่ยากเลยนะครับ เห็นปะ หมวกสิงโตก็น่ารักดีนะครับ ตรงกับเทศกาลตรุษจีนดีนะเพื่อนๆ อืม ปักสมุดไปนะครับ แล้วก็กดรับ ทำภารกิจด้วยนะครับ อ่า มันก็จะให้ เอ่อ ไข่ แล้วก็เป็นกล่องนะเพื่อนๆ แล้วก็ถุง ได้เป็นอันแรกมาก่อนนะครับ อ่ะ กดไปนะครับ ว่าได้อะไร โอ้โห ตั๋วเหลืองสิบใบนะฮะ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งครับ ก็คือกิจกรรมเสียตังค์แหละนะฮะ อืม เติมมาประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แมวก็ได้ครับ รับรองว่าไม่พลาดแน่นอนนะ แต่เพื่อนๆต้องเลือกอันใดอันหนึ่งนะ ว่าจะเอาการ์ดอาชีพ หรือว่าจะเอาเป็นสัตว์ขี่สิงโตนะครับ เออ เลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือใครอยากได้ไปสุ่มการ์ดบอสก็ได้นะ แล้วแต่ใครชอบลุ้นดวงนะ แต่ซันไม่ชอบนะครับ ซันชอบความชัวร์ ก็เลยเอาเป็นการ์ดอาชีพดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสังเกตได้ว่าซันมี หนึ่งพันหนึ่งร้อย แมวนะครับ เราก็กด เนี่ย ปลอดภัยไปเลยนะครับ ก็คือ สิบสอง แมว ปุ่มล่าง แต่ว่าราคาปุ่มล่างเนี่ยมันจะเพิ่มเรื่อยๆนะ อย่างที่ซันเคยทำให้ดูบ่อยๆนะครับ และซันคาดว่าถ้าใครทำเซตพิษเนี่ย คาดว่าเพื่อนๆน่าจะทำครบกันแล้วแหละนะฮะ ส่วนคนที่ทำเซตพิษแล้วเอาการ์ดไปไหนดี ซันแนะนำว่า ทอจะเข้าแล้ว ถ้าจะเล่น damage จ๋าเลย ก็อาจจะเป็นการ์ดซูเปอร์โนวิดแต่จริงๆมันมีการ์ดไปอื่นแทนได้แหละนะฮะ ไม่จำเป็นต้องเป็นการ์ดซูเปอร์โนวิดก็ได้นะครับ อย่างการ์ดอะไรอีกอะการ์ด การ์ดปืนก็ก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตได้ใช้หรือเปล่านะ เพราะว่ามันเป็น สถานะ bleed นะครับ เนี่ยสุ่มไปจนเหรียญแมวจะหมดแล้วครับ หายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะเพื่อนๆ ถ้าใครยังไม่มีร้านเติมแมวนะครับ ยังไงก็ฝากร้าน Pay to Win ไว้ด้วยละกันนะครับ เติมเร็วเติมไว เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ เออ เติมเองก็ได้นะครับ หรือว่าให้แอดมิน เติมก็ได้นะครับ แค่ทักไลน์เขาไป นี่ได้ สามสิบ ไม่ใช่ สามสิบ สิ ได้ สาม ล้านนะครับ ถ้าเราแบบว่าสุ่มเกลือมันจะได้ สาม ล้านนะ แต่ซันมองว่า เอ้ย มันก็เอาไปสุ่มอันนี้ดีกว่านะครับ มันยังมีโอกาสได้เห็นไหม อันนี้ไม่ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะ แต่ก็เกือบถึงอ่ะ ประมาณพันแมวนะครับ นี่เราก็ได้การ์ดสมใจแล้วนะครับ ครบแล้วเรียบร้อยนะ ส่วนเรื่องผลการ test เซตพิษเนี่ย ถ้าใครยังทำไม่ครบ เดี๋ยวคลิปหน้าซันทำให้ดูครับว่าเซตพิษครบแล้วจะเป็นยังไงครับ